สวัสดีครับ พบกับรายการเที่ยวตลาดจตุจักรโซนสัตว์เลี้ยง ทางช่อง Dony Bmy อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็น EP ที่ 6 แล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปเที่ยววันนี้ แล้วก็รับชมคลิปทางช่องและกับผม ต้องกล่าวคำว่าขอโทษกับเพื่อนๆที่ติดตามทางช่องของเรานะครับสำหรับคลิปที่แล้วคลิปที่ 5 นะครับ ที่ผมได้ลงคลิปแบบไหนเดียคือบางภาพมันไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ฮะยังไงต้องขอโทษอีกทีหนึ่งนะครับ ภาพมีการสั่นมีอะไร แต่ทุกคำคอมเมนต์ทุกคำติชมทางผมและช่อง ยินดีมาปรับปรุงและแก้ไขเพื่อพัฒนาคลิปของเราและช่องของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยังไงก็ฝากกด Subscribe กดติดตามนะฮะ กดแชร์ กดไลค์ และคอมเมนต์ติชมมาได้นะฮะสำหรับวันนี้ก็ วันนี้เป็นวันพุธนะฮะ ผมจะไปถ่ายคลิปที่จตุจักรเหมือนเดิมนะครับ ยังไง เดี๋ยวเราไปเจอกันที่จตุจักรนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดนัดจตุจักรโซนสัตว์เลี้ยงนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้ว่ามีอะไรกัน ให้ชมบ้าง เดี๋ยวตอนนี้เราอยู่ตรงโซนสัตว์เลี้ยง ที่เป็นตลาดปลาเล่นะฮะ เข้ามาแล้วก็จะผู้คนวันนี้ก็วันพุธคนเยอะดีนะฮะ เข้ามาเราก็จะเจอตลาดเล่ปลาสวยงามนะฮะ เดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศตรงตลาดปลาสวยงามที่เป็นโซนที่เป็นปลาตลาดเล่นะฮะ
ตัวละ3 บาทอะค่ะ
ไหนเลือกได้เลยจ้า
ครับเราก็มาเก็บบรรยากาศการซื้อขายปลา ในตลาดปลาเล่นะฮะ มาดูกันได้นะครับจะ บางคนก็มาซื้อไว้เลี้ยงบางคนก็มาซื้อขายต่อไปขายต่อนะฮะต่างจังหวัด ตรงนี้เป็นแหล่ง ปลาสวยงามที่ใหญ่ที่สุดใน กรุงเทพ อันนี้ปลากัดนะครับตัว80 บาทนะครับตามป้าย ใช้คนละครึ่งก็ได้นะฮะ มาดูได้นะฮะ มีหลายขนาดหลายเกรดหลายไซส์นะครับ อันนี้คือปลากัด ลายธงชาติใช่ไหมลุง
ครับผม
ตัวเท่าไหร่ครับตอนนี้
อ๋อนี่ตอนนี้เหลือปลาเกตรองลงมาฮะ ตัวหนึ่งก็ประมาณ300 350
300 350นะฮะ
ครับผม
ลุงเปิดที่ตลาดปลาเล่ทุกวันทุกวันพุธใช่ไหมครับ
ครับผมเพิ่งมา2 พุธ เพราะว่าตรงข้ามเราส่วนมากจะไลฟ์สดขาย
โอเคมาดูได้
NN Beta ฮะ ฝาแดง
จะดูตามเพจลุงก็ได้หรือไม่ก็จะมาดูตัวเป็นๆก็มาเลือกซื้อได้นะครับ
มาทุกวันพุธครับ
มาทุกวันพุธเนาะ อันนี้คือปลากัด
ขายธงชาติไทยเรา
ที่ คนไทยเรา ทำได้สวยงามนะครับ
ครับ ครับผม
ดังระดับประเทศเลยครับระดับโลกเลยนะฮะ
ครับ ตอนนี้ไปทั่วประเทศต่างประเทศก็มี ทั่วส่งเยอะ นี่ขนาดตัวเล็กๆ2
เนี่ยครับ
เดือนปลา2 เดือน
อันนี้นะครับปลา2 เดือนใช่ไหมลุง
สีกำลังเดิน สวยๆไปหมดแล้วเหลือแค่20 กว่าตัวหมด
ต่างประเทศนี่ชอบมากเลยใช่ไหม
ญี่ปุ่นน่ะถ้าไม่ติดโควิดโอ้ยมาอยู่
ครับมาดูได้ มาเจอกับลุงทุกวันพุธอยู่ตรงนี้นะลุง
ครับผม
ในโซนตรงนี้ครับถ้า เขาเรียกว่าโซนตลาดปลานะครับ ถ้าเป็นตลาดปลาเล่นะครับ ที่เป็น ฝั่งที่เป็นโรงจอดรถนะฮะก็จะ มีวันพุธนะฮะ แต่ ในส่วนที่จะเป็นล็อกๆอย่างนี้ครับ จะเปิดขายทุกวันนะฮะ เขาจะแบ่งเป็น2ส่วนนะฮะมาดูได้นะฮะ เนี่ย ในโซนตรงนี้นะครับ จะเปิดขายทุกวันนะครับถ้าเป็น ล็อกๆอย่างนี้นะฮะ ใครไม่สะดวกวันพุธก็สะดวกวันไหนก็มาเปิดนะครับ มาดูได้นะครับ หรือว่าใครกำลังหาอุปกรณ์ตกแต่งตู้ปลา อุปกรณ์เลี้ยงปลาก็มาโซนนี้ได้นะครับ ราคาก็มาดูได้ มีหมดนะครับอาหารเสริม หรือว่ายา ตอนนี้ก็เราออกมาข้างนอกแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะเดินตามฟุตบาทไปนะฮะ ไปทางนี้ก็จะเป็น ตลาดปลาที่เปิดทุกวันนะฮะมาดูได้ก็จะมีปลาขายตรงฟุตบาทแล้วก็เดี๋ยวเราจะ ไปทางนี้ก่อนนะฮะเราก็จะไปดู เต่านะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่ครับร้านเต่าตรงนี้ก็จะเปิดทุกวันนะฮะ ครับเดี๋ยวเราจะเดินไปตรงฟุตบาทเรื่อยๆนะครับวันนี้คนเยอะดูแต่เราจะแวะในซอยนี้ก่อนนะครับ ทางเข้าโรงจอดรถนะฮะ ซอยเจเจเมื่อกี้เห็น ของดีของดี ครับของดีนะฮะ cockatiel ครับอายุปีกว่าแล้วพร้อมทำนะครับ เจ้าของร้านบอกว่าตัวผู้ มาโตมาจากลูกป้อนนะฮะ ดูอาการแล้วคึกน่าดูนะฮะ คู่นี้ 5,500 นะครับ ผมว่าสวยอยู่นะครับ ส่วนหงหยก ร้านที่เขาก็มีนะฮะ คู่นี้เท่าไหร่ครับพี่
คู่นี้จะอยู่ที่ 3,500 ครับ
หงหยก
ของเราจะมาสายนกหงส์หยกโดยตรงครับ เพราะที่บ้านจะเป็นฟาร์มนกหงส์หยกประกวด
อ๋อ ครับเนี่ยครับร้านที่เขาถ้า เนี่ยฮะ อยู่ตรงทางเข้าที่จอดรถเจเจนะครับ ตรงตลาดปลาข้างๆตลาดปลานะครับ ไปเดี๋ยวเราเดินดูต่อเมื่อกี้เจอของดี ชอบอยู่ ของป้าเปิดทุกวันใช่ไหมครับร้าน อ๋อเปิดทุกเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมครับ พุธเสาร์อาทิตย์นะครับ อ๋อ อ๋อ โอเค ยังไงก็ยังทันอยู่เสาร์อาทิตย์นี้ก็มาเจอป้าได้นะครับตรงข้างเซเว่น ตรงข้ามเซเว่นนะครับ
เป็นทางเท้า ที่ขายราคาไม่แพง
ครับผม เดี๋ยวเราจะเดินเก็บบรรยากาศเรื่อยๆนะครับวันนี้วันพุธ คนเยอะเหมือนกันนะฮะ เราเดินมาเรื่อยๆ นี่ก็อีกร้านหนึ่งเป็นร้านขายอุปกรณ์เกี่ยวกับตู้ปลา ไม้น้ำ อันนี้เปิดทุกวันใช่ไหมครับ เข้ามาดูได้นะครับหรือไม่ก็เสาร์อาทิตย์ก็มาเดินดูครับ นี่เราก็อยู่ร้านเจ๊เล็กตรงโซนฟุตบาทนะครับ วันนี้ก็มี นกเก อายุ เดือนครึ่ง ราคา 25,000 ครับ แล้วก็จะมีพวกกรีนชีส ซันนะครับ แล้วก็ร้านเจเล็กข้างหน้าก็จะมีเหมือนเดิมครับมีกระต่าย ร้านเจเล็ก เดี๋ยวเรามาถามราคากระต่ายนะฮะ อย่างชุดนี้เป็นพันธุ์อะไรครับพี่
ตอนนี้หูตกหลอกครับ นี่ HL ครับผมหลอกครับผมตกครับผมราคา 1,200
1,200ต่อตัวนะครับ
ต่อตัวนะครับแล้วก็มีND ก็คือแค่
แคะใช่ไหมครับ
หน้าสั้น
อันนี้จะโตกว่านี้ป่ะครับ
ตัวนี้ประมาณ9 ขีดครับ
ราคาเท่าไหร่ครับ
ราคาอยู่ที่500 บาท
500 บาท เนี่ยมาดูได้นะครับเปิดทุกวันนะครับ
ครับผมแล้วก็มี ขนฟูลูกทอย
ฮะ
มีเยอะเลยครับผมแล้วก็มีกระต่าย ไทยธรรมดาตัวละคู่ละ400นี่วุฒิทอยขนฟู
เลขขนฟูนะครับเนี่ย
โอ้น่ารักน่า
ครับ น้องๆหนูๆมาดูได้นะครับร้านจะอยู่ข้างหน้าร้านเจเล็กก็จะมี3ร้านแต่อันนี้ร้านกระต่ายส่วนมาก เราเดินมาเรื่อยๆก็มาเจอร้านปลาอโลวาน่านะฮะน่าสนใจ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ก็เข้ามาดูได้นะครับ ร้าน ที่เขาเปิดทุกวันหยุดวันจันทร์วันเดียวนะฮะ นี่ครับสวยครับ ราคาก็ตามป้ายเลยครับ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงโซนที่เป็น โซนขายนกแล้วฮะ ตรงลานตรงกลางนะฮะ เดี๋ยวเราจะแวะร้าน เจเล็กก่อนนะครับร้านที่สอง วันนี้ก็มีลูกป้อนซันเยอะเลยนะฮะร้านเจเล็ก ร้านที่สอง ราคาก็ 2,800 นะฮะ
สมัยก่อนเนี่ยสงกรานต์ดีๆขายง่ายนะ
ถ้าเป็น ซันติดลูกป้อนติดเหลืองเยอะก็ราคา 4,000 นะฮะ ก็ยังมีนกเยอะอยู่นะครับมาดูได้ นอกจากซันแล้วก็จะมีเจอายุเดือนครึ่งนะครับออกมาเยอะเลยฮะ ตัวนี้ เดือนครึ่งใช่ไหม ราคาเท่าไหร่ครับ 25,000 นะครับมาดูได้นะครับ ดูว่าแข็งแรงชัวร์ครับเดี๋ยวเราก็จะ วนเข้าไปข้างในนะฮะ คนเยอะมากฮะ ยังไงถ้าเสาร์อาทิตย์ก็มาเดินได้นะครับ วันนี้นก ลูกนกก็เริ่มออกมาแล้วฮะ มาดูได้ นี่ก็ร้านอีกร้านหนึ่งครับ ก็จะมีนก พร้อมทำอายุปีกว่า อันนี้ก็ขายแอปเปิลนะครับ 2,000 ถ้า normal 1,700ครับ ครับนี่ก็ร้านเจเล็กร้านที่สองนะฮะ อันนี้ลูกป้อนออกมาเยอะนะฮะ sun cockatiel มาดูได้มาถามราคาได้ครับ ราคาเหมือนกันนะสามร้าน ครับ มีนกมีเมื่อคลิปที่แล้วครับ ที่แฟนๆก็เพื่อนๆเขาถามว่าเลิฟเบิร์ด ขอบตา กับไม่ขอบตาราคาเป็นยังไงบ้าง อันนี้ ถ้าเลิฟเบิร์ดไม่ขอบตา ไม่ขอบ 1,500นะครับ นกพร้อมทำนะครับ และถ้าเป็นขอบตาก็ 700ถึง800 700ถึง1,000นะครับ มาดูได้ ร้านเจเล็กเปิดทุกวันนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปข้างในนะครับ เดี๋ยวราคาไก่แจ้ฮะ นะแล้วก็มาถึงร้านลุงไก่สลามออีกครั้งหนึ่งครับ มาดูได้ครับไก่สลามอ สวัสดีครับป้า ราคาเป็นไงบ้างครับอาทิตย์นี้ครับป้า มาดูได้นะครับคู่ 1,500ลุงเขาบอกเขาเปิดตลอด24 ชั่วโมงนะ
บอกเปิดแบบเซเว่นก็ไม่ได้
แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะครับ
ข้างในที่เป็นโซนที่เป็นหลังคานะฮะ เดี๋ยว ผมจะอินเสิร์ตไปเรื่อยๆนะฮะ ดูบรรยากาศแล้วน่าจะมีฝนตกยังไงเดี๋ยว ผมถ่าย ให้ชมไปเรื่อยๆนะครับ
ก็มาถึงข้างในก็เจอร้าน
เอ็กโซติกนะครับร้านที่
แล้ว ร้านนี้เลย
ก็จะเป็นพวกงูต่างๆนะฮะสายงูก็ถ้าใครชอบก็มาดูร้านที่เขาได้ครับ ครับนี่ก็ตามคำเรียกร้องของ ท่านผู้ชมนะครับ ก็จะเป็นน้องหมา ราคาก็มาสอบถามได้เลยนะฮะ ร้านนี้นะฮะ
นะครับ นี่คือพันธุ์คอกกี้ครับ ตัวนี้ก็3 เดือนนะครับ พี่เขาบอกครับ ก็ราคาก็ ประมาณ 40,000 ถึง 50,000นะครับ เข้ามาคุยได้ครับ กับร้าน ของเฮียเขาครับ เปิดทุกวัน
ครับยังไงก็วันนี้ คลิปนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนนะครับ ฝนกำลังจะมาครับ ยังไงฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์สอบถามได้นะครับใน ช่อง Dony Bmy ในรายการเที่ยวตลาดจตุจักรโซนสัตว์เลี้ยงนะครับ พบกันใหม่ EP หน้านะครับ